เรียกได้ว่าเติมกันแบบไม่ยั้งเลยเติมของกันแล้วครับกับเจ้า Civic FK
Kissing and hope they cut us, whether they like it or not. I wanna show you off. I wanna show you off. I wanna brag about it. I wanna tie the knot. I wanna show you off. I wanna show you off. I wanna show you. Yeah. I wanna show you off. I wanna show you off. I wanna show you. Yeah. I wanna show you off. I wanna show you off. I wanna show you off.
สวัสดีครับผมพบกับกันอีกเช่นเคยจากอัมโฮมคาร์นะครับผมวันนี้ก็ขออนุญาตเติมของอีกสักคันหนึ่งนะฮะกับเจ้า Honda Civic Hatchback 1.5 Turbo ปี 2018 หรือว่า Civic FK นั่นเอง กลับมาอีกแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้มาเป็นรูปโฉมก่อน Minor Change นะฮะเป็นปี 2018 นะจ๊ะ โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นปีแรก ๆ ที่เขาทำตลาดในประเทศไทยเลยนะครับ กับเจ้า Honda Civic Hatchback หรือว่า Civic FK นะครับผมเราตัวถัง FK ตัวนี้นะฮะเปิดตัวครั้งแรกปี 2017 และนี่คือตัวปีที่ 2 เขา 2018 ก่อน Minor Change มาดูกันว่ามันต่างจากตัวเดิมที่เราดูไป 2 คลิปที่แล้วยังไงบ้างทุกคนคือเริ่มแรกเลยคือ ตัวกันชนหลังเขานะครับตัวนี้จะเป็นรังผึ้งนะฮะแล้วก็จะไม่มีคิ้วอย่างที่บอกไปนะครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาครับมีมาให้กล้องหลังมีมาให้นะฮะเป็นรูปโฉม5ประตูเหมือนกันไฟเหมือนกันเด๊ะแทบไม่มีจุดแตกต่างทุกคน เปิดดูภายในด้านหลังกันบ้าง มีจุดบังสัมภาระ2จุดมาให้เหมือนเดิมนะครับผมก็ปกติไม่มีอะไรนะฮะแล้วก็ไหนๆก็เปิดหลังแล้วมาดูซอกหลังกันดีกว่าโอ้โหเป็นไงเนียนกริบเหมือนเดิมเลยนะครับผมไม่มีอะไรแบบว่าเป็นร่องเป็นรอยเลยนะฮะแล้วก็มาดูยางอะไหล่กัน ยางอะไหล่อุปกรณ์ยางอะไหล่อยู่ครบนะฮะอุปกรณ์ช่วยเหลืออยู่ครบนะครับผมแล้วก็จุดบังสัมภาระก็อยู่ครบเหมือนเดิมเบาะพับได้เหมือนเดิมปกตินะจ๊ะสวยๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็มาดูด้านข้างเขากันบ้างนะครับผมด้านข้างเขาก็จะเป็นตัวนี้เป็นคันแบบเดิมๆเลยนะฮะล้อแม็กเดิมจากโรงงานแบบนี้นะครับผมขอบ 17 นิ้วลายใบพัดที่เกือบจะหมุนนะแต่ยังไม่หมุนเกือบจะหมุนละอีกนิดนึงแต่ยังไม่หมุนนะครับผมแล้วก็ด้านข้างเขาก็จะไม่มีคิ้วกันสาดมาให้นะฮะตัวนี้จะเปลือยเลยนะครับผมนี่กุญแจเป็น keyless เรียบร้อยเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ไฟเลี้ยวกระจกมีมาให้นะครับผมแวะดู body รถด้านหน้ากันสักนิดนึงแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับผม มาดูนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบทุกจุดสวยสง่านะฮะไม่มีเพิ่มเติมไม่มีหายไปนะครับอาจจะมีคราบเหลืองเล็กน้อยตามกาลเวลานะฮะเนื่องจากเป็นรถสีขาวเดี๋ยวขออนุญาตเอาไปทำสปาให้รับรองสวยเหมือนเดิมแน่นอนแต่ว่าโครงสร้างก็อย่างที่เห็นไปครับผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อสมซากสมทะเบียนหรือว่าเป็นรถผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นถ้าท่านซื้อไปแล้วเจอว่าเป็นรถผิดกฎหมายเนี่ยเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับแถมค่าเสียเวลา100,000 บาทเป็นไงสวยๆแบบนี้มาถึงด้านหน้านะครับไฟมุมส้มมีมาให้ไฟหน้าเขาเป็นไฟหน้าเหมือน RS เลยนะเป็นซี่ๆเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าตัวนี้จะไม่ใช่ตัว RS นะฮะอย่างที่บอกไปตัวนี้เป็น FK โฉมแรกไม่มี RS นะครับผมนี่กระจังหน้าสีดำมาให้จากโรงงานนะฮะแล้วก็นี่ด้านหน้าเขาด้านหลังไม่มีคิ้วแล้วด้านหน้าก็ไม่มีคิ้วเหมือนกันนะฮะจะเป็นรังผึ้งล้วนๆแบบนี้เลยนะครับผมก็หลายๆคนบอกว่าหน้ามันจะดูโล่งๆกว่านะครับผมก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันแบบว่านี้มันก็สวยดีแต่ถ้าเป็นการชอบ minor change มากกว่าทุกคนแต่ว่าแน่นอนว่าพอมันเป็นปีแบบกว่ายังไม่ได้ minor change ราคามันต้องถูกกว่าแน่นอนอยู่แล้วครับเดี๋ยวมาฟังราคาที่หลังไปดูภายในกันก่อนเลยไป มาครับผมมาดูภายในกันนะครับ เจ้าตัวนี้นะ Civic Hatchback หรือว่า Civic FK นะครับผมขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนเลย ภายในเขาก็จะเป็นเหมือน Civic FC เลยทุกคนเอาจริงๆคือมันแทบไม่ต่างกันเลยนะฮะ อุ้ยวิทยุดัง ขออนุญาตเบาเสียงก่อน โอเคมาครับผมก็ภายในเป็นสีดำครับผมเบาะหนังดำเหมือนตัว Civic FC เลยทุกคนแทบไม่ต่างกันเลยนะฮะมาดูกันนะครับผมเนี่ยภายในดำหมดเลย แต่ว่าที่ต่างคือภายในเขาจะได้เป็นหลังคาดำครับทุกคนลองดูกันนี่นะหลังคาดำเสา A ดำนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าขนาด Civic FC ตัว Turbo RS เนี่ยยังไม่ได้นะปี 2018 อ่ะต้องเป็น FK นะค่อยมาได้ตอนเป็น RS ปี 2019 ขึ้นไปนะครับถึงจะได้หลังคาดำภายในดำแบบนี้นะจ๊ะสวยๆแบบนี้เลยจอกลาง Infotainment ก็ปกติครับผมเป็นเหมือนกันทุกอย่างนะฮะแต่ว่าแอร์เขาจะแยกโซนมาให้นะครับผมนี่ตัวนี้ปรับเหมือนกันตัวนี้ปรับฝั่งเดียวประมาณนี้นะครับผมก็หัวเกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดาปกติแมนแอนออโต้ไม่ใช่ manual ออโต้6 speed นะครับผมแล้วก็เป็นเกียร์ CVT โหมด Econ มีมาให้เบรกโฮมีมาให้มีเบรกมือไฟฟ้าครับผมแล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับฝั่งซ้ายก็จะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงควบคุม Infotainment และฝั่งขวาก็จะเป็น Cruise Control นะจ๊ะตัวนี้ยังไม่มี Sensing นะครับผมมี Paddle Shift มาให้ซ้ายขวานะฮะและเลขไมล์ของเขาเพียงแค่ 79,658 กิโลเมตรนะครับผมก็ถามว่ารถปี 18 ไมล์ขนาดนี้เยอะไหมก็ สำหรับกันไม่เยอะนะครับกำลังประมาณใช้นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมก็ภายในก็สวยสดงดงามครับผมสดๆแบบนี้เลยนะฮะก็ยังไม่ได้ปรับปรุงสภาพแต่อย่างใดเดี๋ยวกันจะเป็นการสปาให้นะครับหนังสวยๆแน่นอนครับผมเดี๋ยวก่อนฟังราคาเดี๋ยวเราไปดู body ด้านหน้าพร้อมกับห้องเครื่องเขาดีกว่าว่าสะอาดเอี่ยมอ่องไหมและไปฟังราคาหน้ารถกันไป มาครับทุกคนมาดูด้านหน้ากันแล้วก็แน่นอนอย่างที่บอกไปเนื่องจากไม่ใช่ตัว RS ตัวนี้ไม่มี LaneWatch นะจ๊ะ FK นะฮะยังไม่มี LaneWatch นะครับผมมาดู body กันเป็นยังไงครับผมโอ้โหเป็นไงหัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยขยับครับทุกคนเป็นยังไงสวยๆแบบนี้เลยซอกซ้ายซอกขวาเดิมๆนะครับผมแล้วก็คันหน้าตรงแด่งนะฮะนี่สติ๊กเกอร์อยู่ครบทุกจุดแล้วก็อาจจะมีตัวบังความร้อนตรงนี้ที่แบบว่าเสียหายตามกาลเวลาเดี๋ยวการเบิกใหม่จากการให้นะครับแต่ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้ไม่มีร่องรอยน้ำมันหรือของเหลวใดๆรั่วซึมเลยนะครับผมสวยมากๆเจ้าคันนี้นะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าราคามันต้องย่อมเยาวกว่าน่ารักกว่าแน่นอนเนื่องจากยังไม่ได้ minor change นะครับผมเจ้าตัวนี้นะฮะ Honda Civic FK นะครับ 1.5 Turbo ปี 2018 นะครับผมสนนราคาอยู่ที่ 799,000 บาทครับผม โอ้โห เป็นไง ราคาดีจนใจหายแล้วทุกคนตัวที่แล้ว 907,000 ตัวนี้ 790,000 พอครับผมก็ฟรีดาวน์เป็น4งวด ผ่อนอยู่แค่เดือนละ 12,000 13,000 บาทเท่านั้นเอง โอ้โห เป็นยังไงอะออกรถก็แค่ 99 บาท ช่วยผ่อนอีก 1 ปี แถมผ่อนแค่งวดละ 12,000 13,000 แบบนี้ Civic FK นะครับเนี่ย โอ้โห เป็นไง ใครรออยู่นะครับ มาถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็โทรหากันได้เลยนะครับ เบอร์โทรด้านล่างหรือว่า 097-992-8299 นะครับ หรือว่าถ้าโทรมาไม่ติดโทรหาพวกเราอัมโฮมคาร์ได้เลยนะครับที่ 065-5140450 นะครับแน่นอนว่าถ้าใครอยู่แถวนี้หรืออยากจะมาดูตัวจริงจากต่างจังหวัดเลยเนี่ยทักไลน์แอดมาได้เลยเดี๋ยวกันจะส่ง location ให้ก็คือ @umhomecar นะครับผมสามารถแอดมาได้เลยทีมงานแอดมินรอตอบท่านอยู่และแน่นอนว่าพร้อมส่ง location ให้ท่านมาดูตัวน้องน่ารักน่ารักแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สำหรับใครที่รออยู่นะครับ FK ราคาถูกๆราคาเราๆมาถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะรีบจองบอกเลยว่าอยู่ไม่นานราคานี้ครับผมก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายครับผม
It's so lonely in my mansion. Kissing and hope they cut us, whether they like it or not. I wanna show you off. I wanna show you off. I wanna brag about it. I wanna tie the knot. I wanna show you off. I wanna show you off. I wanna show you. Yeah. I wanna show you off. I wanna show you off. I wanna show you. Yeah. I wanna show you off. I wanna show you off. I wanna show you. Hold my hand. You can hear what it.